โอเควันเราอยู่กับ Demon Slayer Midnight Sun กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเรียนปราณนะครับผมส่วนใครยังไม่รู้ว่าจุดที่เราจะต้องไปเรียนปราณต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนก็กลับไปดูคลิปที่ผมลงไว้แล้วก็ได้นะครับผมคลิปนั้นผมจะบอกไว้ทั้งหมดแล้วนะว่าจุดที่เราต้องเรียนปราณต่างๆเนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะมีเอ่อปราณเสียงวาลีอัศนีปราณหมอกปราณเพลิงนะผมอยู่ตรงไหนผมบอกไว้ที่คลิปที่แล้วแล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเรียนปราณเพลิงนะทุกคนนะผมอยากเรียนปราณเพลิงนะใครอยากเรียนปราณเพลิงก็มาตรงนี้ได้เลยโอเคไหนดูซิคุณมาที่นี่เพื่อเรียนรู้การหายใจเปลวไฟเหรอโอเคกดใช่นะผมโชคดีเคียวจูโร่บอกโชคดีแสดงว่ามันมันต้องไม่ดีโอเคหลังจากที่เราเขาเรียกว่าไงวาร์ปมาแล้วเราก็เดินมาคุยกับเคียวจูโร่อีกทีนะครับผมกดใช่นะโอเคอย่าอุ้ยอุ้ยวิ่งวิ่งวิ่งคืออะไรวะทำไงสู้กับมันเหรอโอ้โหสองตัวอุ้ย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 ตัวเดียวยังยากเลยมาตั้งสองตัวโอ้โหยากกว่าทุกคนยากจัดเลยอะโอ้ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่ดิวะอ่ะเสร็จแล้วเหรอ <laughs> อ่ะเสร็จแล้วเหรอนี่คือการเรียนปราณอัคคีใช่ไหมไอ้ปราณเพลิงอะอะไรวะทุกคนมันมันได้แล้วใช่ไหมหรือไงเอาทุกคนผมได้ปราณไปแล้วว่ะโคตรง่ายเลยอะ <laughs> เฮ้ยมันง่ายไปปะเนี่ยเฮ้ยมันง่ายเกินอะไรอ่ะนึกว่าจะยากกว่านี้นี่นี่คือการเรียนปราณใช่ไหมทำไมมันง่ายขนาดนี้ก็ใครอยากแบบว่าใครอยากเอ่มเรียนปราณง่ายๆก็ดูวิธีผมก็ได้นะผมจะตีสองทีแล้วก็กระโดดหลบกระโดดหลบนะครับผมก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะนึกว่าจะยากกว่านี้นะครับผมก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับการเรียนปราณนะผมวิธีการเรียนปราณนะก็ทำแบบผมก็ได้นะก็คือตีสองทีแล้วก็กระโดดหลบตีสองทีแล้วก็กระโดดหลบนะครับผมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเออส่วนส่วนเอ่อปลดเอ่อการปลดล็อก skill เนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันปลดยังไงนะเดี๋ยวถ้าผมรู้ผมจะมาบอกอีกทีนะเนี่ยไอ้ปลดล็อกกระบวนท่าเนี่ยผมยังไม่รู้ว่ามันปลดล็อกยังไงนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะโหนึกว่าจะยากกว่านี้ใครแบบว่าอยากได้ปลายังไงก็เอาไปทำตามได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย